สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เกม <laughs> Forsaken ป่ะ ชื่อ Forsaken ป่ะ ก็ตามนั้นนะคะ พี่มอลลี่ก็ลองมาเล่นดูนะ มันก็มีตัวละครหลายๆอาชีพนะ แต่พี่เลือกเล่นเป็นนักดาบ เอ้ย ไม่ใช่นักดาบ อันนี้เขาเรียกว่ามือปืนนะคะ ที่พี่เลือกเล่นตัวนี้เพราะว่ามันมีความน่ารัก แล้วก็มันใช้อาวุธแบบ ถึงจะตัวเล็กนะ แต่ว่ามีความโหดร้าย คือใช้ปืนเป็นอาวุธนะคะ ปืนคู่ พี่ก็แต่งตัวน่ารักดีนะคะ นี่คือตัวที่พี่มอลลี่เล่นเอาไว้ ตอนนี้พี่มอลลี่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของวันนี้ที่พี่ทำตัวคลิปออกมาเนี่ยนะคะ วันนี้วันที่ 22 นะคะ ซึ่งเกมนี้มันเปิดมาเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมานะคะ 17 เดือนมีนาคมเนี่ย ตอนนี้วันที่ 22 นะคะ โอเค ปี 2021 นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นดู เดี๋ยวพี่จะพาไปดูฟังก์ชันแบบคร่าวๆนะ เนื่องจากว่าพอมันมีเกมอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย พี่ก็พยายามแบบ เขาเรียกว่าเข้ามาทดสอบ เข้ามาเป็น ทำเป็น guideline นะคะ ตอนนี้พี่กำลังพยายามทำ quest ไปนะคะ เขาให้เราเก็บ 300 ตัวนะคะ จะได้ EXP จำนวนมาก รู้สึกว่าจะเก็บ 300 ตัวนะ ถ้าพี่จำไม่ผิด อ่ะ ไหนๆเราก็กำลังเก็บ quest นะคะ พี่จะพยายามแบบบอกฟังก์ชันของเกมนี้ แล้วก็มันก็จะคล้ายๆกับเกมอื่นๆที่พี่ลงไว้ในช่อง La Petite Reine by Molly เนี่ย มันจะมีเกมเก็บเลเวลเยอะมากนะคะ เกมนี้ก็คล้ายๆกับเกมอื่นๆที่พี่เล่นมา ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะคะ ฟังก์ชันแต่มันจะง่าย ตรงที่ว่าเวลาเราตีอุปกรณ์อะไรเงี้ย มันจะมีให้เราตีบวกได้หมดเลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมานั่งตีทีละอันทีละอันนะ บางทีก็ตีพลาดตีเกินอะไรพวกนี้นะคะ นี่คือแบบชุดของมือปืนครับผม มันจะมีให้เราเลือกอาชีพนะ มันจะมีนักเวทนะคะ มีนักบวช มีนักดาบ อะไรพวกเนี้ย เราก็ลองเลือกดู เห็นป่ะ แต่ตัวที่พี่เลือกเนี่ย น่ารัก สวยแบบซ่า สวยซ่า เข้าใจไหม ซึ่งมันก็โอเคนะ พี่ว่าสวยมากเลยอะตัวเนี้ยนะคะ พี่ก็แต่งตัวแบบนี้ Mallydolly ค่ะ พี่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 27 เพิ่งเปิดเซิร์ฟ เป็นเซิร์ฟใหม่นะคะ ของวันเนี้ย เพราะงั้นเนี่ย เลเวลเราก็จะตามคนทันนะคะ พอเราถึงเลเวลหนึ่งเนี่ย เขาจะมีให้เราเข้ากิลด์ แล้วตัวกิลด์เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันบังคับให้เราเข้าเลยอะนะคะ พี่ก็ random เข้ามาในกิลด์นี้นะคะ ATK ก็ขอบคุณมาก ก็มีคนเต็มแล้วนะ สมาชิก 50/50 ใช่ไหม เนี่ยค่ะ นี่คือคนที่อยู่ในกิลด์เนอะ น่าจะเป็นคนไทยหมดเลยนะคะ เป็นชื่อภาษาไทยเยอะ รายการภารกิจ นี่ค่ะ 200 ตัวไม่ใช่ 300 เดี๋ยวพี่โจมตีครบ 200 แล้วเดี๋ยวพี่จะไปทำงาน
อ่อนแอเกินไปแล้ว
ตัว
แล้วแบบนี้ข้าจะไปมีความสุขอะไร
งานอื่นที่เขาให้เราทำ มันก็เป็นเกมแบบว่าคล้ายๆเกมเก็บเลเวลทั่วไปเลย ก็คือเล่นแล้วก็ เก็บเลเวลแล้วก็ทำ quest ส่ง quest มีการ arena มีการก็คือ PVP นะคะ แล้วก็แบบ
ต้องการวิญญาณอีก
เรียกว่าตะลุยด่านฆ่าบอส แย่งบอส อะไรประมาณเนี้ย เหมือนกับเกม ไม่ว่าจะเป็น Seal New World หรือว่าเกมต่างๆที่พี่ลงไว้นะคะ ว่าจะเป็นแนวแบบ RPG อ่ะ
ที่ตาทั้งสองของข้ามองเห็น
จะมีคำพูดแบบว่า ของ แม็กแมนปืนอะไรพวกนี้นะคะ มันจะเป็นเผ่าคนแคระนะ อันเนี้ย แต่ว่ามันน่ารักอะ่ะ ดูชุด costume นะคะ costume มันจะมีแบบ skill ขอพรพลังชีวิตจากกิล ขอไหวพริบ ขอ พรป้องเนี่ยก็คือ ก็ตามชื่อเขาเลยค่ะ
อ่อนแอเกินไปแล้ว แล้วแบบนี้ข้าจะไปมีความสุขอะไร
ขอพรแบบไหน skill จากกิล พาหนะนะคะ ถ้าเราใส่โค้ดเนี่ยเราจะได้ แล้วถ้าเราใส่โค้ดเราจะได้จิ้งจอกนะคะ มาโค้ดก็คือ SW 100,000 ถึง 500,000 นะคะ พี่ก็ได้นี้มาก็สวยดีนะ แต่ที่พี่มองไว้คืออัปปาก้าค่ะ น่ารัก อัปปาก้า น่ารักพอสมควร ได้โปรดค่ะ อันนี้มันมีค่าแล้วก็มีความสูงสักมากเลยนะ สำหรับสาวหวานทุกคนนะคะ แต่ว่าเกมนี้มันก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะพี่บอกตรง แต่ว่าถ้าเราจะหวานตลอดเวลามันก็น่าเบื่อใช่ไหม มันก็ต้องแบบผสมผสานบ้าง
อีกมาก
ก็มีแค่อัลปาก้าล่ะค่ะ อันนี้ก็สวย บัลลังก์เกมเมอร์ นี่เราต้อง ค่อยๆเก็บไปใจเย็นนะคะอัลปาก้า
อ่อนแอเกินไปแล้วแล้วแบบนี้ข้าจะไปมีความสุขอะไร
แต่พี่ชอบตัวนี้จัง น่ารักอะนะคะ นี่คือคอสตูมของปืนเห็นป่ะ มันเป็นเผ่าคนแคระ นะคะ ได้กรอบรูปสายรุ้งอะไรพวกนี้มาคือของฟรีอ่ะ พี่กำลังรอพี่อยากได้มีมาริยาตัวนี้น่ารักจัง ยังเปิดใช้งานไม่ได้ อยากได้อ่ะ แล้วก็กิจกรรมแห่งดาราอัลบั้มผลงาน ก็ต้องทำกิจกรรมกับเขาไปนะคะ แล้วก็จะได้มา ไม่มีอะไรน่ารักแล้วอะ มีอันนั้นแหละน่ารัก เออกรอบรูปพี่ก็ได้อันนี้มาก็โอเค
กระสุนจะไปถึงทุกที่ที่ตาทั้งสองของข้ามองเห็น
น่ารักดี เลเวล costume
ยังไม่พอ
กระเป๋า
ความกระหายของปีศาจร้าย
น่ารักเปล่า
มันยังคงต้องการวิญญาณอีกมาก
มันก็มีความน่ารักผสมมันเหมือนตุ๊กตา BJD Doll เลยอะเกมเนี้ย
แอเกินไปแล้วแล้วแบบนี้ข้าจะไปมีความสุขอะไร
เอ๊ะรู้สึกว่าจะครบแล้วนะ ยังจะยิงอยู่ อัปเกรด skill หนึ่งครั้ง
ที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง
เราจะอัพอะไรดีนะ พี่เป็น ขอพรแหลมคมเหรอ ก็เขาบังคับให้เราทำใช่ไหม แล้วก็แจก งานเลี้ยงยังไม่เริ่มนะคะ ชี้แนะ กำจัดมนุษย์หมาป่า ร่วมทีมรวดเร็ว เริ่มจับคู่ อ่ะ เราก็ตามหัวหน้าไปนะคะ มันก็มีกับเข้า เหมือนเกมคล้ายๆ La Place M อะไรพวกนั้นน่ะ Seal New World La Place M แล้วก็อะไรอีกที่พี่เล่นน่ะ เยอะแยะไปหมดนะคะ พี่เล่นเกมเยอะไปหมดเลยอะนะคะ Rainbow Story ป่ะ แล้วก็มีอะไรอะไรไฟอะไรแฟนตาซีสักอย่าง ไม่ก่อนทำไมทีมมีอยู่แค่2คนนะ โอ้ยได้โปรดเถอะ อ้าว แล้วทำไมพี่เป็น อ้าว พี่เป็นหัวหน้าเหรอ เรียกร้องของเทพธิดา ในระหว่างรอเราก็ทำ quest อื่นไปก่อนนะคะ สวยหรือเปล่า พี่จะบอกว่าเกมเนี้ย ภาพสวยมากกระป๋อม สมัยก่อนพี่เล่นเกมหนึ่งอะ Ragnarok 2 เมื่อประมาณปี 2013 อะ ภาพก็สวยน่ารักอะ พี่ชอบมากเลยตอนปี 2013 นะ แต่ว่ามันก็ผ่านมาเป็น10ปีแล้วเนาะ พี่เล่นมาหมดแล้ว ทุกอย่างอะ แทบทุกอย่างอะ พี่ลองมาหมดนะคะ เดี๋ยวจะโดนเกมที่โดนใจจริงๆ ตอนนี้ยังไม่มี นอกจาก Ragnarok 1 อะ มี Ragnarok หมายถึงว่าเกมแนวเก็บเลเวลนะ มีแค่ Ragnarok 1 ที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นตำนานจริงๆ เพราะว่าพี่เล่นตั้งแต่เกมเปิดเลยอะ เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วนะคะ พี่เล่นตอนที่พี่อายุประมาณ 18 ใช่ 18 ก็คือย้อนไปประมาณ 20 ปีอะ พี่เล่นตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ อ๋อ สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ทำการถ่ายภาพ
สวยจังสาวน้อย อ่ะ มาถ่ายรูปกันค่ะ เนี่ยค่ะ เกมจะสวยตรงนี้ล่ะ ถ่ายรูปเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้รับของขวัญจากกิล นี่พอเข้าใจที่พี่อธิบายไหม จริงๆมันไม่ได้ยากอะไรนะคะ ยังไม่มีคนมาเลยอ่ะ เออ เดี๋ยว เอ้ย พี่กดผิด อ่ะ พี่ออกจากทีมก่อน เฮ้ย อย่าเพิ่ง ยังไม่ทำมาได้ quest นั้นลำบากลำบน พี่ขอทำ quest ที่แบบง่ายๆให้ทุกคนดูก่อน นะคะ เลเวลก็ไม่ได้ขึ้นง่ายเกินไป แล้วก็ไม่ได้ขึ้นยากมากนัก เดี๋ยวก่อนนะ สอบถามโดโต้ ทำภารกิจให้ดูครับผม ตอนนี้เลเวล 58 พี่เริ่มเล่นในเกมนี้ยังไม่ถึง2ชั่วโมงเลยนะ เล่นตอนประมาณบ่ายโมงอะค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สามโมงครึ่ง ถ่ายรูปอีกแล้ว
ทำการถ่ายภาพ
สอบถามบริเวณ เป็นไงคะ เกมนี้ภาพโอเคไหม แต่มันบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่เกมแนวคิคุอาโนเนะนะคะ เป็นแนวแบบผู้ใหญ่หน่อยๆ เพราะงั้นถ้าใครชอบแนวนี้ก็มา พี่แค่เข้ามาลองเล่นค่ะ ถ้าพี่ติดใจมากๆ เดี๋ยวพี่ก็เล่นต่อ ถ้าพี่แบบเบื่อแล้วเดี๋ยวพี่ก็ ไปเล่นอย่างอื่นนะคะ พี่พยายามหาเกมแนว RPG แต่เป็น RPG แนวแบบตุ๊กตาน่ารักแบบน่ารักจริงๆอะ แต่มันยังไม่มีไง เพราะงั้นตัวนี้ก็โอเคนะคะ เหมือน BJD Doll อ่ะ มันก็มีความน่ารักเหมือนตุ๊กตา ก็เลยเล่นไปก่อนนะคะ ยังไม่เจอภาพอะไรที่สวยกว่านี้ ตอนนี้นะ ยังไม่เจอ นะคะ แต่ถ้าเป็นถามว่าแนวอย่างนี้กับแนวแบบ แนวเกมอื่นเนี้ย พี่ว่าเกมนี้น่าจะสวยนะคะ สำหรับปี 2021 นะ อ่ะ ถ้าใครชอบก็ลองมาเล่นดู พี่ก็พยายามเอามาให้ดูนะคะ ส่วนฟังก์ชันเนี่ย ก็คือทำท้าทายบอส บอสนอกเขตอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นภาพแบบแนวผู้ใหญ่อะ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ค่อยโดนใจพี่มอลลี่สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตัวละครพี่มอลลี่มันดันน่ารักไง พี่ก็เลยลองมาเล่นค่ะ ประมาณนั้นแหละ พอถึงเวลาแล้วอย่าลืมนะ รางวัลออนไลน์รับรางวัล อย่าลืมนะ ถ้าใครชอบก็ลองมาเล่นดู เพราะเกมนี้ใหม่มากนะคะ ยังไม่ถึง2อาทิตย์เลยนะคะ เอ้ย ไม่ถึงด้วย ไม่น่าจะถึงอาทิตย์กว่าเอง อ่ะ ถ้าชอบก็ลองมาเล่นดูนะ
ทำการถ่ายภาพ
วิ่งถ่ายรูปกันไป เซลฟี่ อ่ะ ไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่นะคะ ถ้าใครชอบเกมแนวลักษณะนี้ก็เชิญมาเล่น ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามไว้ เดี๋ยวถ้าพี่ตอบได้พี่ตอบให้ มันก็เหมือนเกมแบบทั่วไปอะสาวๆ พี่ไม่รู้ว่าจะอธิบายไงอะ คือมันก็อัพเลเวลไป นะคะ อสูรมันก็เหมือนแบบ ตัวติดตามพาหนะก็ตัวที่เราขี่ชุดแฟชั่นอะไรแบบเนี้ย เนี่ยมันจะมีชุดแฟชั่นแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่ก็ชอบหมดเลย ที่พี่ชอบคือชุดนี้พี่รออยู่เนี่ย อันนี้สวย เป็นแบบมือปืนแบบ
กระสุนจะไปถึงทุกที่ที่ตาทั้งสองของข้ามองเห็น
สวยงาม เนี่ยอันอื่นไม่เท่าไหร่ อันนี้น่าเกลียดมากเลย อันนี้น่าเกลียดสุดๆ คือชุดอะสวยแต่เอาไอ้หมวกนี่ออกไปนะคะ นี่สวยหรือเปล่า พี่เปลี่ยนชุดแล้ว ความสวยงามของเกมอยู่ที่คอสตูมแหละสาวๆ สวยเนอะชุดเนี้ย โอเค กลับไปละ เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่นะคะ ใน EP หน้าถ้าเกิดพี่เล่นต่อไปเรื่อยๆนะ แต่ก็น่าจะเล่นไปก่อนนะ ยังไม่มีเกมอะไรที่มันน่ารักขนาดนี้ เดี๋ยวกลับมาใหม่จ้ะ